หลังจากที่ฉัน เจ้าหญิงฟ้า แห่งดาวแพนโดรา และเจ้าชายซันชาย แห่งดาวแพนโดรามิติคู่ขนานที่ แปดสิบเก้า เราสองคนได้แต่งงานกันแล้ว ช่วงเวลาแห่งความสุขของเราทั้งสอง บนดวงดาวแพนโดราที่มีแต่ความสุขอยู่แล้ว ก็ยิ่งเติมเต็มความสุขมากยิ่งขึ้น ทุกวัน ทุกวัน ฉันกับเจ้าชายซันชาย เราทั้งสองอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แล้วเจ้าชายซันชาย ในจอมยิ้มกว้างของฉัน ก็ดูแลฉันเป็นอย่างดี ราวกับเจ้าหญิงที่ยิ่งกว่าเจ้าหญิง เจ้าชายซันชายกำลังพาฉันกลับไปดาวแพนโดรามิติคู่ขนานที่ แปดสิบเก้า บ้านเมืองของเจ้าชายซันชาย ที่นั่นก็กำลังเตรียมงานต้อนรับเจ้าหญิงฟ้า เจ้าหญิงแห่งดาวแพนโดรา และที่สำคัญ ท่านพ่อและท่านแม่ของเจ้าชายซันชายกำลังเตรียมสละราชบัลลังก์และมอบให้เจ้าชายซันชายเป็นพระราชาปกครองอาณาจักรมิติคู่ขนานที่ แปดสิบเก้า และแน่นอน ฉันเองก็จะได้รับการสถาปนาเป็นพระราชินีของเจ้าชายซันชายด้วย นี่ฉันนอกจากเป็นเจ้าหญิงแล้ว ฉันกำลังจะเป็นราชินีด้วยเหรอเนี่ย เจ้าชายซันชายจับมือของฉัน พาฉันบินปีก ซึ่งเป็นพาหนะในการเดินทางของคนบนดาวแพนโดรานี้ เราทั้งสองจับมือกันบินปีกไปด้วยกัน ระหว่างทางที่ฉันกับเจ้าชายซันชายกำลังบินปีกเพื่อข้ามไปมิติคู่ขนานที่ แปดสิบเก้า นั้น อยู่ๆ ก็มีลำแสงแปลกประหลาดอยู่บนท้องฟ้า แล้วก็มีเสียงอันดังคล้ายๆกับเสียงระเบิด ฉันกับเจ้าชายซันชายมองหน้ากัน และตามหาที่มาของลำแสงและเสียงอันดังนั้น เจ้าชายซันชายบอกว่า ตอนนี้เรากำลังบินผ่านมิติคู่ขนานที่ ห้าสิบสาม ซึ่งจะเป็นดินแดนที่เป็นแหล่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ของดาวแพนโดรา มีชนชาวเผ่าพื้นเมืองที่ปกครองดูแล ชื่อว่าชนเผ่านาวี ด้วยความที่ดาวแพนโดรามิติคู่ขนานที่ ห้าสิบสาม เป็นแหล่งความอุดมสมบูรณ์ ทั้งทรัพยากร แร่ธาตุ อาหารการกิน แต่ผู้คนที่มิติคู่ขนานที่ ห้าสิบสาม นี้ กลับหวงแหนและดูแลรักษาทรัพยากรอย่างดีที่สุด การหวงแหนนี้ไม่ใช่การครอบครองมาเป็นของตัวเอง แต่กลับเป็นการรู้จักคุณค่าของทรัพยากรที่มี จะปกปักรักษาและใช้ด้วยความรักและเห็นคุณค่าของทุกสิ่ง ดังนั้นชาวนาวีจึงมีชีวิตอยู่กันอย่างสงบเรียบง่าย และที่สำคัญเป็นชนเผ่าที่มีความสุขที่สุด ด้วยเหตุที่ลำแสงประหลาดและเสียงดังมาจากมิติคู่ขนานที่ ห้าสิบสาม ทำให้เจ้าชายซันชัยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นที่มิติคู่ขนานที่ ห้าสิบสาม เจ้าชายซันชัยชวนฉันให้เข้าไปที่มิติคู่ขนานที่ ห้าสิบสาม เผื่อว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เจ้าชายซันชัยจะได้เข้าไปช่วยเหลือได้ทัน แหม นายเนี่ยช่างเป็นผู้ที่มีน้ำใจประเสริฐ เป็นซูเปอร์ฮีโร่จริงๆเลยนะ นายจอมยิ้มกว้าง ฉันเข้ามาในอาณาเขตของมิติคู่ขนานที่ ห้าสิบสาม ที่นี่ดูแปลกตากว่าดาวแพนโดรามิติคู่ขนานที่หนึ่งที่ฉันอยู่มากๆเลย ที่นี่ดูอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขาจริงๆ มีภูเขาหรือหินก้อนใหญ่ เหมือนกับเป็นเกาะที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า แล้วก็มีน้ำตกไหลลงมาด้วย เกาะลอยฟ้านั้นก็มีอยู่ทั่วๆไป มีสายรุ้งพัดผ่าน เมฆหมอก บรรยากาศช่างสวยสดงดงาม ราวกับสวรรค์ ฉันถึงกับอ้าปากค้าง จนเจ้าชายซันชายเรียกให้ฉันดูชนเผ่านาวีคนหนึ่ง ซึ่งกำลังขี่อยู่บนตัวอะไรสักอย่าง เจ้าชายซันชายพาฉันเข้าไปหาชาวนาวีคนนั้น เธอคนนั้นเป็นหญิงสาวชาวนาวี เธอมีชื่อว่าครีรี ร่างกายของเธอดูใหญ่โตกว่าฉันเป็นเท่าตัว ร่างกายมีสีฟ้า ครีรีพูดภาษาชนเผ่าของเธอ ดีนะที่ฉันมีวุ้นแปลภาษาที่นักวิทยาศาสตร์ของดาวแพนโดราให้ไว้ ไม่งั้นฉันคงฟังครีรีไม่เข้าใจแน่ๆ ครีรีเล่าให้ฟังว่า แต่เดิมบ้านเมืองของเธอก็อยู่กันอย่างสงบสุข จนกระทั่งมีคนจากฟ้าเข้ามา คนพวกนี้มาด้วยนกเหล็กที่ใหญ่มากๆ และมีลำแสงออกมาเป็นไฟ และทำลายล้างบ้านเมืองและทรัพยากรรวมทั้งผู้คน ชาวนาวีก็ออกมาร่วมต่อสู้การรุกรานของเหล่าคนบนฟ้านี้ แต่ว่าตอนนี้มีมนุษย์คนหนึ่งที่มาจากคนบนฟ้าเหมือนกัน และเขาสามารถแปลงร่างเป็นชาวนาวีได้ คนคนนี้มีชื่อว่าเจค เจคกำลังจะเป็นผู้นำชาวนาวีที่ร่วมรบต่อสู้กับคนบนฟ้า โดยการรวบรวมชนเผ่านาวีทั้งหมดมาร่วมรบ ซึ่งตอนนี้ทรีรี่เองก็กำลังเดินทางไปตามพวกเพื่อนพ้องที่รู้จักมาร่วมต่อสู้ เจ้าชายซันชายได้ฟังแล้ว เจ้าชายก็คิดจะเข้าไปช่วยเหลือทันที เราทั้งสามจึงขี่พาหนะที่มีรูปร่างเหมือนด้วง สัตว์คู่กายของเทรี่ เพื่อกลับไปยังดินแดนที่กำลังต่อสู้กันอยู่ เมื่อมาถึง เทรี่พาฉันกับเจ้าชายซันชายไปหาเจค เจคในร่างอวตารของชาวนาวี ซึ่งจริงๆแล้ว เจคก็เป็นมนุษย์ที่มาจากโลก ดาวสีฟ้าเช่นเดียวกันกับฉัน ฉันทั้งดีใจและตกใจในเวลาเดียวกัน ที่ดีใจก็เพราะว่าได้พบกับมนุษย์ซึ่งมาจากโลกเช่นเดียวกันกับฉัน แต่ที่ตกใจก็คือ ทำไมมนุษย์โลกถึงได้มาทำลายล้าง สู้รบกับชนเผ่าชาวแพนโดรา เจคเล่าให้ฉันฟังว่า มนุษย์มีการสำรวจดินแดนใหม่ๆ จากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อหาแหล่งทรัพยากรใหม่ และอาจมีโครงการอพยพมนุษย์โลกไปอยู่ดาวดวงใหม่ที่ยังอุดมสมบูรณ์ และก็ได้พบว่าดาวแพนโดรามีภูมิประเทศใกล้เคียงกับโลกมนุษย์มาก มีแหล่งทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ รวมทั้งยังมีแร่ธาตุที่มีราคาแพงมหาศาลที่มนุษย์ต้องการ และแหล่งแร่ธาตุนี้ก็อยู่ที่ผืนดินที่ชนเผ่าชาวนาวีอาศัยอยู่และหวงแหนเป็นที่สุด มนุษย์จึงต้องการขับไล่ชนเผ่านาวีออกไป และครอบครองดินแดนที่อุดมสมบูรณ์และแร่ธาตุนั่นเอง ตู ฉันอุทานขึ้นมา เจ้าชายซันชายถามฉันว่าคืออะไร มีแต่ฉันกับเจคที่เป็นมนุษย์โลกที่จะเข้าใจความหมายของคำคำนี้ ก็ตูก็คือการที่ทึกทักหรือการเอาของผู้อื่นว่ามาเป็นของตัวเอง ฉันยิ้มกับเจค แต่เจ้าชายซันชายกลับทำหน้างงๆ จนฉันอธิบายความหมายและคำแปลของคำว่าตู่ เจ้าชายซันชายถึงจะเข้าใจ แต่ฉันก็ไม่เข้าใจมนุษย์โลกอยู่ดี ว่าทำไมมนุษย์ถึงได้มีความต้องการที่ไม่สิ้นสุด ใช้ทรัพยากรจนหมดสิ้นหมดโลก แล้วก็ไปตามหาแหล่งทรัพยากรใหม่จากดาวดวงอื่น แล้วก็ไปยึดอำนาจ แย่งชิงของคนอื่นมาอีก เจคบอกว่ายังไงเจคก็จะต้องช่วยเหลือและปกป้องชาวนาวี และดินแดนแห่งแพนโดรานี้ให้ได้ ซึ่งตอนนี้มีชนเผ่าชาวนาวีจากเผ่าอื่นๆ ก็กำลังเดินทางมาร่วมรบด้วยอีกแรง เจ้าชายซันชายเองก็ขอร่วมนำทัพจากมิติคู่ขนานที่ แปดสิบเก้า มาร่วมรบด้วย การต่อสู้จบลงด้วยชัยชนะของความสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจของชนชาวนาวีแห่งดวงดาวแพนโดรา ความสงบสุขและรอยยิ้มกลับมาสู่ชาวนาวีอีกครั้ง ฉันและเจ้าชายซันชายคงต้องเดินทางต่อไปเพื่อกลับไปมิติคู่ขนานที่ แปดสิบเก้า แล้ว ฉันล่ำลาเจคเพื่อนตัวโตสีฟ้าที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นมนุษย์โลกเหมือนกันกับฉัน แต่อวตารมาเป็นคนบนดาวแห่งเผ่านาวี และตอนนี้ฉันก็เชื่อว่าเขามีความเป็นชาวนาวีแห่งดาวแพนโดราเต็มร้อยแล้วล่ะ ถ้าชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ